สวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามาในรายการแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของพระเครื่องที่น่าสะสมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องราวภาคความรู้ที่ต่อเนื่องจากภาคที่แล้วนะคะแอดมินได้พูดถึงพระเครื่องที่น่าสะสมของนักสะสมพระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษที่สร้างในปี สองพันห้าร้อย พร้อมกับพระปิดตาเงินล้านพระปิดตายันดวงเล็กและหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะรวมทั้งพระเพชรหลีกนะคะสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของพระสมเด็จบางขุนพรหมซึ่งพระสมเด็จบางขุนพรหมนั้นเป็นมรดกอันทรงคุณค่าที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างและบรรจุกรุไว้ให้เมื่อกว่าศตวรรษมาแล้วปัจจุบันแม้แต่เศษชิ้นส่วนที่แตกหักก็ยังเป็นที่ต้องการของผู้คนมีราคาเช่าหาสูงและหายากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนั้นท่านได้สร้างพระพิมพ์สมเด็จไว้สามแห่งคือหนึ่งพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครสองพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุงเทพมหานครสามพระสมเด็จวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองนะคะการสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมตามประวัตินั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังขึ้นแจกชาวบ้านในราวปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าหลังจากที่ท่านได้สมณศักดิ์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้สองปีต่อจากนั้นประมาณ สองถึงสี่ ปีคือประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสามนั้นท่านได้สร้างพระสมเด็จขึ้นอีกจำนวนหนึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะกล่าวถึงเฉพาะพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพระพิมพ์ที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านได้สร้างและบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ที่วัดบางขุนพรหมประวัติการสร้างการเปิดกรุพิมพ์ทรงของพระที่บรรจุและเรื่องที่น่าสนใจพอสังเขปดังต่อไปนี้พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนั้นมีทั้งหมดสิบพิมพ์ทรงก็คือหนึ่งพิมพ์ทรงใหญ่สองพิมพ์ทรงเจดีย์สามพิมพ์ทรงเกศบัวตูมสี่พิมพ์ทรงฐานแสมห้าพิมพ์ทรงปลกโพห้าพิมพ์ข้างต้นนี้ตรงกับพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังและยังมีพิมพ์เพิ่มอีกสี่พิมพ์ดังต่อไปนี้ก็คือพิมพ์ที่หกเป็นพิมพ์ทรงฐานคู่เจ็ดพิมพ์ทรงสังคติแปดพิมพ์ทรงเส้นได้เก้าพิมพ์อกครุฑสิบพิมพ์สายญาตินะคะและได้นำพระพิมพ์ทั้งสิบพิมพ์นี้ไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์องค์พระประธานที่วัดบางขุนพรหมซึ่งเรียกกันว่าพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมผู้ที่อาราธนาให้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านได้สร้างพระพิมพ์เพื่อบรรจุในองค์พระเจดีย์ก็คือเสมียนตราด้วงต้นตระกูลธนโกเศศข้าราชการเสมียนตรา ในสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อท่านได้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังแจกแล้วก็คงมีดำริว่าน่าจะสร้างพระขึ้นจำนวนหนึ่งเพื่อบรรจุไว้ในพระเจดีย์เป็นอุเทสิกเจดีย์ซึ่งหมายถึงสิ่งที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าท่านตามคติของคนโบราณด้วยด้วยความคิดนี้ประกอบด้วยกับเสมียนตราด้วงผู้ปฏิสังขรณ์วัดบางขุนพรหมได้อาราธนาให้ท่านสร้างพระพิมพ์บรรจุในพระเจดีย์ที่เสมียนตราด้วงสร้างที่วัดบางขุนพรหมการสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหมได้ดำเนินการขึ้นในราวปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสามและสำเร็จเรียบร้อยก่อนที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านมรณภาพเพียง สองถึงสาม ปีเท่านั้นพระสมเด็จวัดระฆังท่านได้สร้างเป็นครั้งคราวจำนวนไม่มากนักระยะเวลาในการสร้างก็ไม่เกินหกปีคือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าจนถึงสองพันสี่ร้อยสิบห้าเท่านั้นเนื้อหาจึงมีมวลสารมากและพระก็มีเนื้อหนึกนุ่มเพราะว่าพระไม่ได้บรรจุในกรุจึงไม่ถูกอบในกรุจนพระแห้งและแกร่งเช่นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะคะ วิธีการสังเกตเนื้อของพระสมเด็จบางขุนพรหมก็จะดูว่าเนื้อของพระสมเด็จบางขุนพรหมส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสีขาวและขาวอมเหลืองหนึกแกร่งและมีฝ้ากรุฉาบโดยทั่วไปเป็นเนื้อชนิดที่มีคราบมีฝ้าอย่างที่เรียกกันทั่วไปว่าสนิมกรุหรือว่าคราบกรุคราบนี้มีสีขาวหรือว่าค่อนข้างขาวติดแนบแน่นอยู่บนพื้นผิวขององค์พระขี้กรุของพระบางองค์นั้นจะมีสีน้ำตาลเข้มบางองค์นั้นคราบกรุบางบางองค์คราบกรุหนาเมื่อใช้ไปนานๆหรือว่าถูกสัมผัสมากผิวก็จะเกิดเป็นมันเลื่อมขึ้นจากคำยืนยันของลูกศิษย์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้กล่าวไว้ว่ามวลสารของพระสมเด็จนั้นส่วนใหญ่จะเป็นปูนขาวเพื่อสร้างพระได้จำนวนมากก็เป็นปูนเปลือกหอยเนื้อปูนที่ท่านนำเอามาตำและร่อนจนมีเนื้อนุ่มละเอียดนอกจากนั้นแล้วท่านก็ว่ามีส่วนผสมเป็นข้าวสุกเนื้อกล้วยตัวประสานเป็นน้ำมันตังอิ้วเพื่อไม่ให้พระแตกร้าวอีกด้วยนอกจากนั้นแล้วก็เป็นมวลสารที่เป็นวัตถุมงคลแบ่งเป็นเจ็ดอย่างก็คือ หนึ่ง ผงวิเศษห้าประการคือผงปัทมังอิทิเจมหาราชพุทธคุณและตรีนิสิงเหสอง ผงใบลานเผาสามเกสรดอกไม้สี่ว่านห้าทรายเงินทรายทองหกเท่าทูบเจ็ดน้ำมันจันทร์คาถาปลุกเสกพระสมเด็จที่สร้างเสร็จแล้วท่านจะนำไปใส่ภาชนะไว้บนหอสวดมนต์และปลุกเสกทุกวันทุกวันคาถาที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านใช้ปลุกเสกนอกจากจะมีบทสวดอื่นแล้วบทสวดที่มีชื่อมากก็คือพระคาถาชินบัญชรซึ่งเป็นพระคาถาเก่าแก่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้วโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้เรียบเรียงขึ้นใหม่ให้มีความกระทัดรัดและเหมาะสมขึ้นปัจจุบันก็นิยมสวดกันทั่วไปในประเทศไทยนะคะการเปิดกรุอย่างเป็นทางการได้เปิดกระทำในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปีพศสองพั พันห้าร้อย โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเวลานั้นได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการในการเปิดกรุมีอธิบดีกรมศาสนาเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอตำรวจทหารร่วมด้วยพอวันรุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนคณะกรรมการก็ได้ทำการนับจำนวนพระที่ขุดได้ปรากฏว่าได้พระสมเด็จที่สมบูรณ์ทั้งหมด สองพันเก้าร้อยห้าสิบ องค์นอกนั้นได้พระสมเด็จตะกั่วถ้ำชาหนึ่งองค์สำหรับตะกรุดคงจะเป็นคนในสมัยก่อนนำเอามาบรรจุไว้ด้วยส่วนพระสมเด็จที่หักชำรุดมีมากมายพระที่ได้ขึ้นมาในครั้งนั้นเรียกว่าพระกรุใหม่นะคะส่วนพระสมเด็จที่ถูกลักลอบนำออกไปก่อนหน้านั้นเรียกกันว่าพระกูเก่าค่ะโดยในความเป็นจริงนั้นพระกรุใหม่หรือว่ากรุเก่าก็เป็นพระที่นำมาจากกรุเดียวกันเพียงแต่มีระยะเวลาในการนำออกมาไม่พร้อมกันนั่นเองจึงว่าเรียกไม่เหมือนกันนะคะการที่พระสมเด็จเป็นที่นิยมก็เนื่องจากว่าคุณวิเศษที่คนบูชาได้ประจักษ์กับตนเองจนเป็นที่โจทย์ขานกันปากต่อปากทำให้พระสมเด็จเป็นที่ต้องการของผู้คนดังที่เห็นกันในปัจจุบันต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธคุณของพระสมเด็จบางขุนพรหมซึ่งเป็นเรื่องเล่าเป็นประสบการณ์ของใครคนหนึ่งซึ่งขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณก่อนรับชมและรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะมีประสบการณ์ของคนที่ได้คล้องพระสมเด็จบางขุนพรหมได้เล่าให้ฟังว่ามีอาการท้องร่วงและท้องเสียอย่างรุนแรงแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่าในขณะนั้นขาดแคลนในเรื่องของยารักษาจึงนำพระท่านไปแช่น้ำและไหว้ขอพรจากองค์พระแล้วก็ดื่มน้ำแก้วนั้นไม่น่าเชื่อเพราะว่าหายเป็นปลิดทิ้งเลย ส่วนพระสมเด็จที่เปิดกรุและพบว่ามีความแตกหักเสียหายเป็นจำนวนมากนั้นก็นำมาเป็นส่วนผสมในการสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหมรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยเก้าที่เป็นที่นิยมของคนเป็นอันมากเช่นเดียวกันเรื่องนี้ประมวลมาทั้งหมดแสดงถึงความเป็นอมตะของพระสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นการพิมพ์ที่ท่านได้สร้างไว้และเชื่อแน่ได้ว่าเป็นพระเครื่องที่เป็นที่นิยมสูงสุดของประชาชนชาวไทยตลอดไปด้วยนะคะ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนี้เป็นมรดกอันทรงคุณค่าที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างและบรรจุกรุไว้เมื่อกว่าศตวรรษมาแล้วประชาชนต่างเชื่อมั่นในพระพุทธคุณดังจะเห็นได้ว่ามีการลักลอบนำพระสมเด็จออกมาจากกรุตลอดจนกระทั่งทางวัดต้องเปิดกรุอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อยปัจจุบันแม้แต่เศษเสี้ยวส่วนชิ้นที่แตกหักก็ยังเป็นที่ต้องการของผู้คนมีราคาเช่าหาสูงและหายากยิ่ง ต่อไปเป็นพระพุทธวิถีนายกหรือว่าหลวงปู่บุญขันธโชติวัดกลางบางแก้วเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองนครปฐมในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นได้สร้างวัตถุมงคลพระเครื่องไว้หลายชนิดอาทิเช่นพระบูชาไม้แกะพระเนื้อผงยาพระเนื้อผงพระเนื้อดินพระเนื้อโลหะและพระเนื้อชินเป็นต้นในส่วนของเครื่องรางของขลังก็มีเบี้ยแก้เม็ดยาวาสนาจินดามณีผ้ายันตะกรุดและเครื่องรางงาแกะล้วนได้รับความนิยมทั้งสิ้นรวมทั้งเหรียญเจ้าสัวพระเจ้าสัวหรือว่าเหรียญพิมพ์เจ้าสัวคำว่าเจ้าสัวนั้นเป็นภาษาจีนมีความหมายถึงคหบดีผู้มีฐานะกว่าชาวบ้านโดยทั่วไปร่ำรวยกว่าคำว่าเถ้าแก่หลายเท่านักเหรียญเจ้าสัวได้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในคราวทำบุญอายุหลวงปู่บุญครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีโดยพระวินัยกิจโกศลอดีตเจ้าวัดวัดกัลยาณมิตรเป็นผู้ที่จัดสร้างขึ้นถวายหลังจากที่หล่อเป็นพระเสร็จแล้วหลวงปู่บุญได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวในครั้งนั้นพระวินัยโกศลได้แบ่งเหรียญซุ้มกระจังจำนวนหนึ่งได้นำกลับไปแจกญาติโยมที่วัดกัลยาณมิตรกรุงเทพมหานครส่วนหลวงปู่บุญได้นำมาแจกที่วัดกลางบางแก้วจำนวนหนึ่งที่เหลือได้บรรจุไว้ที่บนเพดานมณฑปพระพุทธบาทจำลองภายในวัดนั้นต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก วัดได้เปิดกรุนำเหรียญหล่อเจ้าสัวออกมาให้ชาวบ้านทำบุญบูชาเพื่อนำปัจจัยนั้นไปบูรณะวัดเหรียญเจ้าสัวจะมีพุทธลักษณะเป็นเหรียญหล่อโบราณหูเชื่อมจัดสร้างเนื้อเงินและเนื้อทองแดงด้านหน้าเหรียญนั้นจะเป็นรูปพระพุทธนั่งขัดสมาธิเพชรบนอาสนะฐานบัวคว่ำและบัวหงายด้านข้างนั้นจะมีกรอบซุ้มเรือนแก้วสองเส้นขนานกันกรอบซุ้มอยากเข้ารูปพระเกศองค์แหลมเรียวยาวเกือบจรดเส้นกรอบซุ้มพระเมาลีเป็นตุ่มด้านหลังเหรียญเรียบไม่มีอักขระเลขยันต์หรือว่าตัวหนังสือใดๆแต่มีรอยตะไบที่ตกแต่งพิมพ์ให้เรียบร้อยเท่านั้นบางเหรียญนั้นมีรอยเหล็กจานทั้งลายมือของหลวงปู่บุญและลายมือของหลวงปู่เพิ่มในเรื่องพุทธคุณเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเชื่อกันว่าผู้ที่ห้อยบูชาเหรียญเจ้าสัวแล้วหากว่าทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนผู้ที่มีเหรียญนี้ไว้ล้วนแต่อุดมไปด้วยโชคลาภทรัพย์สินพูนทวีมีฐานะจึงมักเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญเจ้าสัวเหรียญรุ่นนี้ในปัจจุบันก็มีสนนราคาที่สูงมากและหายากหาของแท้แทบไม่ได้แล้วนะคะท่านผู้ฟังคะรวมถึงพระเนื้อผงยาวาสนาจินดามณีที่เลื่องลือของหลวงพ่อท่านนะคะหลวงปู่บุญท่านเป็นชาวนครชัยศรีบวชเรียนและเป็นเจ้าวัดปกครองวัดกลางบางแก้วสืบต่อจากพระอาจารย์ของท่านตลอดเวลาท่านก็อยู่ที่วัดกลางบางแก้วเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนรวมถึงพระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้นหลายๆองค์แล้วแสดงถึงความเชี่ยวชาญในวิชาหลายแขนง นับได้ว่าหลวงพ่อท่านเป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ที่มีวิชาอาคมตำราทางโหราศาสตร์ การแพทย์สมัยโบราณที่เชี่ยวชาญที่สุดองค์หนึ่งที่เมืองไทยเคยมีนะคะ ในทุกปีก็จะมีพระเดินทางมาขอร่ำเรียนวิชารวมถึงขอคำชี้แนะในการศึกษาพระธรรมกับหลวงพ่อท่าน ในด้านสมณศักดิ์ที่หลวงพ่อได้รับท่านเป็นกำลังสำคัญของทางพระพุทธศาสนาได้เลื่อนสมณศักดิ์ที่สูงขึ้นจนเป็นถึงพระพุทธวิถีนายกดูแลปกครองวัดทั้งหมดในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญด้วยความที่ท่านเชี่ยวชาญในวิชาอาคมหลายๆอย่างทำให้ท่านได้สร้างพระเครื่องวัตถุมงคลเอาไว้มากมายหลายๆชนิดที่เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์เป็นที่นิยมในการสะสมบูชาได้แก่พระชัยวัดหลายๆพิมพ์ พระเนื้อดินพระเนื้อว่านตะกรุดเบี้ยแก้ผ้ายันประคำนเรศวรปราบหงสาเหรียญหล่อพิมพ์เจ้าสัวเป็นต้นรวมถึงพระเนื้อผงยาวาสนาจินดามณีต่อไปขอแถมท้ายในเรื่องของพระพุทธรูปเชียงแสนซึ่งมีการขุดพบพระพุทธรูปขนาดใหญ่สวยงามมากโดยทางการลาวเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลำน้ำโขงเมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว ฝั่งตรงกันข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายของประเทศไทยนะคะ แล้วมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านออกมาแสดงทัศนะและความคิดเห็นในรูปแบบต่างๆนานากัน แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปเชียงแสนนี้ยังเป็นที่ต้องการของหลายคนที่เป็นนักสะสมพระเครื่องนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังมีความสนใจในคลิปวิดีโอต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆมีสาระ ขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ